คุณผู้ชมกลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับเราย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าวันที่ 29 มิถุนายนซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีในปีนี้เนี่ยนะฮะ Voice TV นั้นจะมีอายุครบรอบ 14 ปีนะครับเราจะมีกิจกรรมพิเศษโดยเฉพาะรายการ Wake Up Thailand นะถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาที่ Voice TV นะฮะที่ Voice Space ซึ่งก็คืออยู่ในอาณาบริเวณของ Voice เนี่ยนะฮะ เราจะมีการจัดรายการ Wake Up Thailand นะพี่ถึก
ก็พวกเรานี่แหละชุดเรานี่แหละไม่ใช่เหรอ
ครับก็แล้วก็มีคุณปลื้มด้วยอีกคนหนึ่งนะฮะแบบสดๆนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่มีเซ็นเซอร์อะไรเลยทั้งนั้นนะเมื่อวานนี้พูดไปแล้วคือ
ฮะ
แล้วปกติเราเซ็นเซอร์ด้วยเหรอ
ไม่เวลาโฆษณาไง
<laughs>
เวลาโฆษณาเราก็จะพูดอีกภาษาหนึ่งไงใช่ไหม
ระหว่างเบรกไง
ใช่แต่
อ๋อ
อ๋อระหว่างเบรก
อันนี้เราพูดไม่ได้แล้ว <laughs> เพราะว่ามีคนนั่งดูอยู่
<laughs>
ใช่
นะแต่เรียนเชิญเพราะว่าฟรีนะฮะ นะครับสามารถเนี่ยเขาเรียก walk in เข้ามาได้เลย
มาเลยมาเลยฮะ
นะครับ
วันนั้นก็มีกิจกรรมหลากหลายฮะ
อีก2 อาทิตย์
ครับ
นับไป14 วัน
ใช่รายการ Wake Up Thailand เนี่ยนะฮะเข้า 12 นาฬิกาโดยปกตินะครับแต่ว่าสามารถเดินทางมาได้ตั้งแต่นี่เลย 11 นาฬิกา30 นาที นะครับเพราะว่าเวลา 12 นาฬิกาจะเป็นเวลาที่ถ่ายทอดสดแหละ
ครับ
นะครับก็เรียนเชิญนะครับสำหรับแฟนๆ Voice ทุกท่านนะครับแฟนหน้าใหม่หน้าเก่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่อยู่กับ Voice บางคนดู Voice มา 14 ปี นะฮะบางคนอยู่กับ Voice มาอย่างยาวนานบางคนเพิ่งจะมาดูในช่วงไม่กี่ปีหลังนะฮะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ทุกท่านเป็นส่วนนะสำคัญที่ทำให้เรานั้นสามารถดำเนินธุรกิจไปได้ นะครับ อ่ะเรียนเชิญนะ29 ก็อีก2พฤหัสอีก2อาทิตย์
ใช่ฮะ
นะครับนะมีโอกาสให้เราได้ไปเตรียมตัวก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับกลับมาดูบรรยากาศคุณพิธาเดินทางไปที่ลำปางลำพูนนะครับวันนี้ไปเชียงใหม่หรือเปล่าคือช่วงนี้ไปทัวร์ทางเหนือบ้างนะครับไปขอบคุณพี่น้องประชาชนโอ้โหนี่ที่
คือเนี่ย ลำปางนี่3 เขต
<laughs> ใช่แล้วก็เอาพูดจริงว่าล้มตระกูลการเมืองใหญ่ได้ด้วยนะแล้วก็ลำพูนด้วยไหม
ลำพูนด้วย
เชียงใหม่ได้ไป7อ่ะจาก10อ่ะใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่แหละก็เป็นหมุดหมายสำคัญที่ก้าวไกลเขาก็เดินทางไปขอบคุณนำโดยคุณพิธาไปลำปางนะฮะไปที่วัดพระธาตุลำปางหลวงที่อำเภอเกาะคานะครับมีประชาชนมาต้อนรับนะครับจำนวนมากนะฮะ3
ฮะ
เขตจากทั้งหมด4 เขตนะ
ก็บอกว่า ได้คะแนนถึง 40% ร่วม 40 ใช่ไหมคือจริงๆ 39 ก็ประมาณเนี้ย
ครับ
ไม่เคยมีความหวังกับบ้านเมืองเท่าตอนนี้ไม่ใช่เพราะความไร้เดียงสาทางการเมืองแต่เพราะประชาชนทุกคนทำให้เราเห็นแล้วว่าถ้าเราร่วมมือกันอะไรก็เกิดขึ้นได้ก็ แต่งานเรายังไม่จบวันนี้ครบ1 เดือนที่มีการเลือกตั้งขอให้คำสัญญาต่อหน้าพระธาตุลำปางหลวงว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ยังมีประชาชนอีกกว่า 60% ที่ไม่ได้เลือกเราแต่เราจะรับใช้ทุกคนโดยเฉพาะคนที่เลือกพรรคพันธมิตรของเราที่สนับสนุนให้ก้าวไกลเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลเพื่อไทยอีกกว่า 30% แล้วก็ยังมีประชาชนอีกกว่า 20-30% ซึ่งไม่ได้เลือกเรา ขออาสาทำงานรับใช้ทุกคน คุณพิธาย้ำเรื่องนี้นะฮะบอกว่า คืออย่างที่เราพูดนี่แหละ
ครับ
อย่ารู้สึกเบื่อการเมืองนะ คือแบบอย่าแบบใครที่รู้สึกคือ
ถ้าเบื่อการเมืองเมื่อไหร่พวกเขาชนะทันที
กระแสที่มันปั่นที่มันทำลาย
นี่คือกุศโลบายของคนที่มีอำนาจที่จะทำให้การเมืองสกปรกที่สุด
ครับ
ทำให้การเมืองซ้ำซากที่สุดทำให้การเมืองน่าเบื่อที่สุด
ครับ
ถ้าพวกท่านเบื่อการเมืองเมื่อไหร่เลิกตรวจสอบเมื่อไหร่เลิกติดตามเมื่อไหร่พวกเขาชนะทันทีและงานที่เราเริ่มต้นกันมาจะสูญเปล่าทั้งหมด
ครับ อืม
พี่น้องจะยอมเขาหรือครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นห้ามเบื่อการเมืองอย่ารอการเปลี่ยนแปลงแต่จงเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง
อืม
จงเป็นส่วนหนึ่งของมันแน่นอนก้าวที่จะออกไปข้างหน้า ข้างหน้าอาจจะยาวอาจจะไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ขอสัญญากับพวกท่านว่ามันจะคุ้มค่าและพวกเราจะไม่เหงาแน่นอนเพราะหันไปข้างหลังเมื่อไหร่ก็จะมีพวกเราอยู่ด้วยกันทั้งหมด
ครับ
และไม่มีอะไรในโลกนี้ที่พวกเราทำไม่ได้ถ้าพวกเราร่วมมือกัน
ครับ
นะครับก็
อันนี้คือ ธีมของก้าวไกล
ครับ
ก็คือพูดถึงเรื่องของการที่ร่วม เนี่ยก็คือแบบเปลี่ยนแปลงด้วยกัน
นะครับแล้วก็ที่ลำพูนก็เช่นเดียวกันนะครับก็มีประชาชนไปต้อนรับเนี่ยนะฮะตามข่าวคือนับหมื่น นะครับต้อนรับคุณพิธา นะครับซึ่งคุณพิธาก็ขึ้นกล่าวขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดลำพูนนะครับและยืนยันว่าจะช่วยเหลือแรงงานและเกษตรกรอย่างเต็มที่
ครับ
นะครับ
ก็ อันนี้ยืนยันนะฮะคล้ายๆกับว่าเบี้ย 2,200 บาทเนี่ยที่เริ่มต้นคือเบี้ยที่มันเริ่มต้น 1,200 บาทเนี่ยแล้วก็ เกษตรกรลำพูนจะไม่ลำไยต่อไป
ครับ
เมื่อจัดตั้งรัฐบาลได้สุราก้าวหน้ามาแน่นอน
อืม
แล้วลำไยก็จะขายเป็นเบียร์ส่งออก <laughs> นี่ โอเค
ครับ
อันนี้มากับสุราก้าวหน้าเลยครับ
ครับ นะครับ ชอบมากคนลำพูนจะไม่ลำบากลำพังเกษตรกรลำพูนจะไม่ลำไยต่อไป <laughs> ก็ นี่แหละครับ ก็ถ้าขยายความจากที่คุณพิธาพูดก็คือว่าอย่าทำให้แค่เรื่องพวกนี้มันเป็นกระแสให้เรื่องการเมืองมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้อง
ใช่
ให้มันเป็นชีวิตประจำวันของเรานะ
คืออย่าทำให้มันแบบทำลายบ่อนทำลายกำลังใจเรื่องที่มันเกิดอุปสรรคกับการที่มัน
ก็ต้องเข้าใจแหละว่าก้าวไกลเขามีอาวุธเดียวคือมวลชน
อืม
ที่เลือกเขาถล่มทลาย
ครับ
ก็จำเป็นที่จะต้องทำให้เกิดมวลชนที่ตื่นตัวตลอด
ครับ
ไม่งั้น ใครจะอุ้มใครจะพิทักษ์รัฐบาลนี้ล่ะ
ครับ
ใช่ไหมรัฐบาลของประชาชนอ่ะ
ครับ
ใน คือมันไม่เขาไม่ได้มีเครือข่ายไปต่อรองอ่ะเขาเป็นพรรคใหม่ใช่ไหม
อืม
ก็ต้องใช้มวลชนนี่แหละเพราะนั้นการเดินสายของเขาเป็นความจำเป็น
ครับน่าสนใจนะถ้าไม่นับกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยนะฮะถ้าไปดูตามส่วนภูมิภาคต่างๆน่าสนใจว่าทำไมเป็นเหนือก่อนนะ
ไม่เขาไปภูเก็ตมาแล้ว
ไปแล้วไง
ไม่หมายถึงว่าเรื่องการไปขอบคุณหมายถึงว่าการที่ผลเลือกตั้งมันกลายเป็นแบบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเสียงหลักเนี่ยของก้าวไกลเนี่ยมันไปอยู่ในพื้นที่นี้เนี่ย นะฮะเหนือตะวันออก นะครับ
ตะวันออกเป็นพื้นที่ที่จริงเหนืออาจจะเป็นพื้นที่เดิมที่เพื่อไทยเคยได้เยอะแต่ว่าถ้าพูดถึงตะวันออกเนี่ย
จริงๆ
ก็เป็นพื้นที่ใหม่เลยนะ
อืม
กรุงเทพปริมณฑลก็มันก็เป็นพื้นที่ของก้าวไกลกับเพื่อไทยอยู่แล้วครั้งก่อน
คือก้าวไกลเขามันมีนัยสำคัญในทุกพื้นที่แหละพื้นที่เหนือเนี่ยเป็นพื้นที่ถิ่นเดิมของพรรคเพื่อไทยและเป็นที่พื้นที่บ้านเกิดของครอบครัวคุณทักษิณใช่ไหมการไปเจาะได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มีนัยสำคัญอยู่แล้วแต่ว่านัยสำคัญจริงๆเป็นพื้นที่ที่ได้ในภาคอุตสาหกรรมทั้งหมดในพื้นที่
ครับ อืม
ใช่
อุตสาหกรรมทั้งหมดจริงๆลำพูนก็มีนิคมอุตสาหกรรม
ครับ
ใช่ไหม อย่างตะวันออกเนี่ยกวาดทั้งหมดปทุมธานีนนทบุรีเขตเมืองเขตอะไรได้ทั้งหมดภูเก็ตเนี่ย
ย่านอุตสาหกรรม
ก็มีนัยสำคัญทั้งสิ้น
ภูเก็ตคือท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
คือภูเก็ตคือต้องการกระจายอำนาจ
อืม ครับ
เชียงใหม่ก็ต้องการกระจายอำนาจ
ครับ นะฮะก็ผลการเลือกตั้งก็เลยออกมาอย่างที่เห็นนะครับเอาไปดูความเคลื่อนไหวของเพื่อไทยหน่อยนะเมื่อวานนี้เรา เห็นว่าคุณอิงเนี่ยเดินทางไปที่พรรคเพื่อไทย นะครับก็ให้สัมภาษณ์นะฮะในหลายๆประเด็นมีการให้กำลังใจคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ด้วยนะฮะที่กำลังเจออุปสรรคขวากหนามอยู่ตอนนี้ นะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยที่ผ่านมาเพื่อไทยผ่านประสบการณ์การถูกยุบพรรคมาแล้วถึง2ครั้งอยากเรียกร้องให้ทุกฝ่ายต้องหนักแน่นในประชาธิปไตยเคารพเสียงประชาชน นะครับประชาชนเลือกตั้งมาแล้วก็ขอให้ตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุด นะครับนะฮะ
กระบวนการยุติธรรมต้องไปตามข้อมูลและหลักฐานประชาชนคงรอไม่ไหวอยากให้ประเทศเคลื่อนไปข้างหน้าต้องมีการเมืองแบบใหม่ที่มุ่งไปข้างหน้า
กับ
เมื่อประชาชนเลือกมาต้องเคารพเสียงประชาชนสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเคยเจอมาครอบครัวดิฉันเคยเจอมาก็อยากให้ยุติลง อยากให้มีการเมืองที่สร้างสรรค์เป็นการเมืองที่พร้อมจะพัฒนาประเทศต่อไปจริงๆ
ครับ
คือแล้วก็บอกว่าพรรคฝ่ายประชาธิปไตยจะต้องจับมือกันทำงานก้าวไกลเป็นพรรคลำดับหนึ่งเราจะร่วมรัฐบาลกันและทำให้เต็มที่อยากให้หนักแน่นนะฮะเพราะว่าเดินร่วมกันมาขนาดนี้จะไม่มีอะไรเปลี่ยนไป อันนี้ก็เป็นการตอกย้ำนะฮะว่าสำหรับ
ครับ
ศูนย์กลางของพรรคเพื่อไทยก็ยังนิ่งนะฮะ
ขณะที่คุณเศรษฐานะฮะ คุณเศรษฐาทวีสินนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย นะครับพูดถึงกรณีที่ภาคธุรกิจมีความเป็นห่วงการตั้งรัฐบาลล่าช้าอาจส่งผลกระทบต่อการลงทุน นะครับคุณเศรษฐาเนี่ยบอกว่ามีบริษัทหลักทรัพย์ที่รู้จักกันมานานที่ประชุมผ่าน video conference 80 กว่ากองทุนทั่วโลกเข้าร่วมสอบถามปัญหาการเมืองของไทย นะฮะพูดคุยหารือกัน1ชั่วโมงหลายคนเป็นห่วงโดยเฉพาะความไม่แน่นอนในการตั้งรัฐบาลนะฮะที่จะไปสู่การเปลี่ยนผ่านทำให้การลงทุนหยุดชะงักเขาอยากให้มีการตั้งรัฐบาลโดยเร็ว ในฐานะที่ตนทำงานในพรรคเพื่อไทยได้แถลงในเจตจำนงชัดเจนว่าจุดยืนเพื่อไทยคืออยากให้พรรคการเมือง8พรรคที่ทำ MOU ร่วมกันตั้งรัฐบาลโดยเร็วที่สุดโดยมีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะในใจความสำคัญมาอยู่ตรงนี้ก็จะช่วยแก้ไขและผ่อนคลายปัญหาไปได้เยอะ
คือตอนนี้ ทั่วโลกมัน ทั้งนักลงทุนทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคมการเมืองก็จับตาดูเมืองไทยแหละฮะ
ครับ
งงว่าอะไรกัน
ครับ
เลือกตั้งเดือนแล้วยังไม่มีรัฐบาล เดี๋ยวเลือกตั้งเดือนที่2ยังไม่มีรัฐบาล
ครับ
งบประมาณก็ไม่ผ่านยังไม่ผ่านอะไรเงี้ยล่าช้า <laughs> คือตกลงประเทศไทยมันเป็นอะไรกัน
ครับแต่ว่าคุณเศรษฐาบอกว่ามีกำหนดการ
นี่ขนาดมีข่าวลืออิซูซุย้ายฐานการผลิตด้วยนะย้ายไปอินโด
ตรง อันนี้ก็จริงไหม
ย้ายปฏิเสธเขาปฏิเสธเขา
เขา
ปฏิเสธแล้วใช่ไหม
ปฏิเสธ
ไปเสร็จแล้ว
เพราะว่าเห็นล่าสุดยังไม่มียืนยันเลย
จริงๆอีซูซูยังเป็น เบอร์หนึ่งเบอร์สองของการขายรถกระบะในไทย
ครับ
นั้นการย้ายก็ไม่ใช่เรื่อง ง่ายหรอกเขายังถือว่าที่นี่เป็นหลักอยู่
คุณเศรษฐาก็ยืนยันถ้าการรัฐบาลยัง
ครับ
ไม่ถ้าการตั้งรัฐบาลยังไม่เกิดขึ้นหรือล่าช้าไปอีกครึ่งเดือนก็อาจจะทำให้ภาคการลงทุนเหนื่อยใจ เพราะมีตัวแปรเปลี่ยนตลอดเวลาแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับนักลงทุนต่างชาติพอสมควรใช่ไหม
ครับ นะครับก็ คุณเศรษฐาเตรียมลงพื้นที่จังหวัดน่านจังหวัดแพร่นะฮะเพราะว่าเป็นจังหวัดที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะจังหวัดน่านตอนนี้มีปัญหาปลูกไร่เลื่อนลอยส่งผลกระทบต่อการผลิตเมล็ดกาแฟอยากลงไปดูเพื่อหาทางแก้ไขปัญหา นะครับแล้วก็ยืนยันนะว่าลงไปพื้นที่ภาคเหนือที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรไป อะไรคุณพิธา
ไม่ได้ไปแข่งแต่ว่า
<laughs> ไปคนละโซนเลย
ยืนยันว่า
คือ
อยากลงมือหาคนต่างมาจริงๆเพื่อกลับมาหารือสสในพื้นที่การเลือกตั้ง4 ปีข้างหน้าเพื่อไทยต้องกลับมาเป็นที่หนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็ถูกคือแต่ละพรรคก็ต้องเขาก็ต้องคิดอย่างนี้ในฐานะที่คุณเป็นพรรคการเมือง
ก็ต้องหาเสียงอย่างนี้ ครับคงไม่มีใครหาเสียงว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะกลับมาเป็นที่2เหมือนเดิมไม่ได้เลยนะ
ก็ถูกอ่ะ
เราก็ต้องหาต้องเป็นที่หนึ่งแหละฮะเขาก็ต้องทำผลงานแต่
ก็ต้องแข่งกันนะ
การให้สัมภาษณ์อะไรยังไงก็สะท้อนว่าเขาก็สนับสนุนพิธาอยู่แล้ว
ครับ
ยังไง8พรรคร่วม MOU กันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะแต่ว่าเขาไปดูเรื่องน่านไปดูเรื่องไล่จริงๆใช้คำว่าไล่เลื่อนลอยก็ไม่ดีนะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าเขาดูปัญหานี้เพื่อจะแก้ปัญหาเรื่อง PM 2.5 แต่จริงๆบทบาทของแต่ละพรรคตอนนี้เขาก็กระจายกันอยู่พอสมควรนะไม่รู้ว่าเป็นการกระจายเพื่อจะ
ครับ
วางตำแหน่งรัฐมนตรีหรือว่าเพื่อจะประสงค์บอกกับประชาชนว่าอยากได้รัฐมนตรีกระทรวงไหนหรือเปล่าเพราะคุณหญิงสุดารัตน์ไปที่อบจ.โรงพยาบาลนะโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต
ครับ
ไปคุยเรื่องสาธารณสุข
อ๋อโอเค
ฮะ
อ้าว
ใช่
คุณหญิงไปคุยกับสาธารณสุขไหม
มันมีชื่อว่า
ก็เลยไม่รู้ว่า
จะไปอยู่พมไม่ใช่เหรออันนี้คือเขาไม่รู้โผไหนอีกอะ
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะแบบเริ่มบอกหินกันบ้างแล้ว
ครับ
ไม่รู้อ่ะผมจะคิดว่าสาธารณสุขเป็นเพื่อไทยนะ
ใช่ผมก็คิดว่ามันนโย
เข้าใจว่าแบบนั้นเหมือนกัน
เพราะมันเป็นคนที่จะมาสานต่อเรื่องบัตรทองไง
แต่มันเป็นงาน ก็เป็นงานที่คุณหญิงแกเคยทำมาไง
รัฐมนตรีช่วยได้ไหมรัฐมนตรีช่วยไม่ไหวไม่ได้มั้งคุณหญิงก็ได้มา
หัวใจมันอยู่ที่
หลายที่
แต่ว่าเวลาให้สัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์ดูเป็นมีความเชี่ยวชาญอย่างเงี้ยก็ไม่รู้แหละผมว่ามันก็
อ๋อ คิดในทางที่ดีอาจจะทำงานร่วมกันแบบไม่ได้คิดถึงตำแหน่งใช่ไหม
เนาะเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขอ่ะ
ตามความถนัด
ไม่หรอก
รัฐมนตรี
แหม
ระดับหัวหน้าพรรคนะ
มันต้องเป็นระดับว่าการนะ แต่ว่าถึงขนาดจะเป็นรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขหรือเปล่าซึ่งเป็นกระทรวงใหญ่ เป็นกระทรวงที่พูดง่ายเป็นหัวใจของหลายพรรค
สาธารณสุขเป็นหัวใจครับ หัวใจของเรื่องระบบสวัสดิการ
ใช่นะฮะแต่ว่ายังส่วนตัวของพี่ดึกก็ยังมองว่าน่าจะเป็นของเพื่อไทย
ใช่ ก็เพื่อไทยบางคน เพื่อไทยเหมาะที่สุดแล้วเพราะทำนโยบายเรื่อง30 บาทพลัส
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับนะฮะเดี๋ยวรอดูนะมันคือตอนนี้เนี่ยแทนที่เราจะได้ไปเก่งไอ้เรื่องโผครม.อะไรเนี่ยเรายังมา
ยังไม่เก่งเลย
แกะดูเรื่องไอทีวีเนี่ย
นี่ไม่มีใครเก่งละ
คุณพิธาจะเป็นนายกไหมสวจะโหวตให้ไหม
ทุกคนรู้กันเกือบหมดแล้วแหละเพียงแต่ว่ากระทรวงเล็กกระทรวงน้อยมันยังไม่รู้เท่านั้นแหละ
ครับ ไม่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมมันต้องมีคนมาสกัดคุณพิธาเนี่ยมันต้องมีคนอย่างเงี้ยอย่างโทษนะอย่างคุณวิษณุเนี่ย นักข่าวก็ไปยื่นไมค์ถามเนี่ยเขาก็ตอบมาทุกวัน
ตอบมาทุกวันแล้วยิ่งตอบยิ่งแบบ
ตอบมาทุกวันแล้วก็เป็นประเด็น ยิ่งงง
ยิ่งเมาค้างอ่ะผมบอกบริกรเมาค้างอ่ะ
ครับ
สะดุดขาโต๊ะ
ครับ
ดูเหมือนจะยอมรับผิดไปใช่ไหม
ไม่แต่
สะดุด
แต่ไม่ได้ไม่
มันมี
ขาโต๊ะ 2-3 รอบแล้วนะสะดุดขาโต๊ะแล้วก็แบบ เนี่ยถือ แบบแกเดินเสิร์ฟต้มยำกุ้งมา ร้อนร้อนมากๆสะดุดขาโต๊ะต้มยำกุ้งมันหก
คือดูเหมือนว่าแกก็รับคำแย้งไงใช่ไหมว่าไอ้เรื่องแคนดิเดตนายกกับคุณสมบัติสสมันไม่เหมือนกันแกก็
แต่แกบอกว่าก็ร้องได้
ดูเหมือนแกก็ยอมรับแต่ว่าแต่แกก็แวงแบบเขาเรียกอะไรแก้เกี้ยวอ่ะ
ร้องได้
แล้วแต่การร้อง
นี่มันมีอย่างนี้ด้วย
ก็ถูกคุณก็พูดได้
ชี้ไปเลยว่า ก็ร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคุมไปถึงแคนดิเดตด้วยเลย
ครับนี่เพราะนักข่าวถามว่ากรณีคุณธนาธรเนี่ยถูกร้องเรื่องคุณสมบัติสสประเด็นเดียวถึงโหวตนายกได้ไงตอนนั้นน่ะแต่คุณพิธาเนี่ยโดนไป3ก็คือทั้งสสใช่ไหมทั้งนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคก้าวไกลด้วยเนี่ย
ฮะ
นะครับคุณวิษณุก็เลยบอกว่ากรณีคุณพิธา มีอันนี้พ่วงมาด้วยก็เลยเป็นปัญหาซึ่งในอดีตเราไม่มีตัวอย่างมาก่อน <laughs> จึงเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ <laughs> นี่เป็นไงใคร
คือ ผมจะบอกว่า ตอนนี้มันมีแค่รัฐธรรมนูญมาตรา
ไม่แก้เกี้ยวหรอกผมว่า
82 ที่ร้องคัดค้านเรื่อง
ซึ่งสสต้องเข้าชื่อกัน
คุณสมบัติสส ซึ่งต้องสสวันนั้นวิษณุก็ผิดที่จริงผมก็เคยผิดแต่ก็คือแบบผมก็เข้าใจผิดตอนแรกแต่ผมไปอ่านใหม่แล้วมาตรา
อืม
82 สส 50 คนครับ
อืม
เข้าชื่อ
หนึ่ง ใช่
ว่าให้ตรวจสอบคุณสมบัติคุณพิธาได้
ไม่ใช่สวนะไม่มีสวปนสสอย่างเดียว
ไม่ใช่สวไม่เกี่ยวนะสวไม่เกี่ยวเลยวันนั้นวิษณุบอกสว25 คนผิด
แล้วไงแล้วเพื่อจะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เหรอหรือว่า
บิลกรสะดุดขาโต๊ะ
ไม่เพื่อเข้าชื่อยื่นศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคุณสมบัติ
โอเค โอเค
เขาชื่อยื่นแล้วศาลจะสั่งแขวนหรือไม่แขวนอยู่ที่ศาล
ใช่
อืม
นะแต่ทีนี้พอ
แล้วแขวนนั้นแขวนตำแหน่งสสนะไม่ได้แขวนแคนดิเดต
สสนะ
โอเค
พอมาตำแหน่งแคนดิเดต มันไม่มีที่ไหนเขียนไว้
ไม่มี
ว่าใครร้อง
ครับ
และอะไร
เออ
ถ้าจะเอาวงกว้างเนี่ยคุณร้องคุณต้องรอ ถ้าว่าตามกฎหมายคุณอาจจะต้องให้พิธาเป็นนายกก่อน แล้วถึงไปร้อง
ก็
ด้วยคุณสมบัติเรื่องรัฐมนตรี
เพื่อจะได้ไม่เป็นแค่แคนดิเดตถูกไหม
หรือ เรื่องแคนดิเดตนายกอะไรเนี่ยคุณร้องล่วงหน้าเนี่ยก่อนที่เขาจะประชุมสภาเพื่อเสนอชื่อแคนดิเดตนายกคุณร้องได้ปะผมยังงงอยู่
เข้าใจว่าคุณสมบัติรัฐมนตรีไม่โดนนะ
ก็ใช่ไง
เมื่อโอนหุ้นไปแล้ว
แต่มันเป็นเรื่องแคนดิเดตนายกอีก
เรื่องแคนดิเดตนายกก็ไม่มีคุณสมบัติกำหนด
อาจจะมีข้อแคนดิเดตนายกมันบอกว่าต้องมีคุณสมบัติสส
อืม
อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าตัวนี้ใครเป็นคนร้อง มันร้องในพ่วงเดียวกันได้ไหม
ฮะ
อืม
นี่ยังสงสัยอีก
ใช่
อันนี้เนติบริกรยังไม่อธิบายเลย
แต่เนติบริกร
เนติบริกรพูดคุมไปหมดอะ
ลืมเขียนนะ
ชี้นำให้แล้ว
เมาไปหมดแล้ว
ว่าเวลาร้องให้ร้องคลุมไปด้วยเลย
เมาหมดแล้ว
ฮะแต่ว่า
<laughs> โอเค
มันคุมได้เปล่า
ถ้าอย่างนี้เนี่ยเอางี้ผมสมมติ ว่าพิธาโดนลูกคาด ออกจากสสเลย คุณเอาอะไรไปเล่นเขา
หมายถึงว่าออกจากการเป็นสสด้วยตัวเองเลยลาออกจากการเป็นสส
ก็ใช่ก็เหมือนกับสสท่านหนึ่งที่เมาแล้วขับ สละตำแหน่งสสไปเลย
ครับ
สมมุติว่าโดนลูกค้าถ้าจำเป็นต้องทำแบบนั้นเนี่ย
เหลือแค่แคนดิเดตอย่างเดียว
คุณ เหลือแค่แคนดิเดตคุณเอาอะไรไปเล่นเขา
มันอาจจะไปพลิกตำราว่าแคนดิเดตเนี่ยต้องมีคุณสมบัติสสผมไม่แน่ใจนะ
อืม
แต่แคนดิเดตต้องมีคุณสมบัติสสในวันสมัครเหรอต้องพิสูจน์เหรอไม่เห็นต้องยื่นเลย
ไม่จำเป็น
นี่
นั่นสิ
แต่ว่า
ไม่จำเป็นแคนดิเดตมันเปิดกว้างโดยหลักการของมันเนี่ยตั้งใจจะเปิดกว้างแล้วเมื่อคุณเป็นได้คุณได้โหวตเลือกเป็นนายกแล้วนั่นต่างหากคุณถึงค่อยไปเคลียร์
ดูเหมือนมันจะเปิดกว้างนะ อันนี้เดี๋ยว ไปแย้งกันอีกทีแต่ว่าบางคนก็อ้างว่าแคนดิเดตต้องมี
ครับ
คุณสมบัติตัวนี้
ครับ
แต่วิษณุผิดเยอะเลย
นะ ใช่
คือ
คือถ้า
คงใกล้กับบ้านแล้วอ่ะ
ส่งท้ายไป
กำลังเก็บของแล้วก็แบบเบลอ
ผม
คมมันหายหมดแล้ว
คืออย่างนี้ สมมติในการสัมภาษณ์เซตหนึ่งเนี่ย
คือตำรากฎหมายอยู่ที่บ้านนะ กลับไปอยู่ที่บ้านหมดแล้วอ่ะ
ฮะแก
แต่ว่าตำราแกอ่านมา
ไม่แต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะโทษนะเวลาถามเนี่ยนะพอถามไปจุดหนึ่งนักเขาก็จะบอกนักข่าวว่าเนี่ยคุณถามเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ให้ผมไปชี้ช่องอีกแต่คุณก็ตอบหมดเลยนะหลังจากนั้นคุณก็ตอบทุกประเด็น
ใช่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 ต่อหมดชี้ทางให้หมดเลย
แต่โวยนะว่าเดี๋ยวหาว่าไปชี้ช่องนะแต่ก็ตอบ
ฮะ ยังเป็นเนติบริกรหยดสุดท้ายจริงๆ
ผิดๆถูกๆก็ตอบ
คืออะไรที่มันไปทางร้ายวิษณุตอบหมดเลย
ตอบได้หมด
แต่ถ้ามันเป็นการคาดการณ์เรื่องประยุทธ์เนี่ยวิษณุจะตอบในทางที่ดี
อืม
คือถ้า ถ้าประยุทธ์ถือหุ้นสื่อแบบเนี้ย
อืม
ถือหุ้นไอทีวีแบบเนี้ย
ครับ
วิษณุจะตอบได้หมดเลยว่าไม่ผิด
ครับ
เชื่อผมดิ
ครับ ก็
<laughs> ผมว่าเขาไม่ได้เชื่อผมเราเขาเชื่อกันหมดแล้ว
นะ
<laughs> ทุกคนเชื่อ
ครับ
รู้หมดแล้วว่าวิษณุจะตอบอะไร
แต่กลับไปที่ประเด็นเมื่อสักครู่นี้นะที่บอกว่าอย่างนี้ก็ต้องปล่อยให้พิธาเป็นนายกก่อนแล้วค่อยไปสอยเอาเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าความเป็นแคนดิเดตเนี่ยอาจจะหาข้อกฎหมาย
ยากอีกอ่ะ ไม่รู้
ผมว่าคนที่ไม่อยากให้
อันเนี้ยคุณจะไปทำไง
คุณพิธาเป็นนายกแม้แต่วินาทีเดียวเนี่ยก็คงไม่อยากให้เป็นจริงๆ
ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นกฎหมายหรอกมันประเด็นตีรวนที่จะไปสู่การ ข้ออ้างของสวโยกย้อนแล้วไม่ผ่านรอบที่หนึ่งรอบที่สองอะไรต่างๆเนี่ยทำนองเนี่ย
ครับ ครับ นะฮะไปดูความเห็นของอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญดีกว่าท่านนี้เนี่ยมีบทบาทสำคัญนะฮะกับการเมืองไทยในช่วงหลายทศวรรษ2ทศวรรษที่ผ่านมานะฮะ คุณจรัญ ภักดีธนากุลนะฮะ
ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็รู้สึกว่าจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นศาลรัฐธรรมนูญ
นะครับ ครับอยู่ใช่ไหมตอนที่ยังไม่หมดวาระใช่ไหม
เป็นตุลาการอยู่
นะครับคุณจรัญ ภักดีธนากุลนะฮะอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพูดถึงการเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นะครับไอ้แผนกกระดาษที่มี <coughs> ข้อสงสัยเรื่องคุณสมบัตินะครับ ว่าการดำเนินคดีกับคุณพิธาตามมาตรา 151 นะฮะฐานดูว่าไม่มีคุณสมบัติแต่ยังลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเป็นการดำเนินคดีทางอาญา ไม่ใช่คดีที่เกี่ยวกับการตัดคุณสมบัติหรือวินิจฉัยลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 นะฮะวงเล็บ 3 ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะต้องเป็นผู้วินิจฉัย ดังนั้นไม่น่าจะมีอะไรขัดขวางการเสนอชื่อคุณพิธาชิงตำแหน่งนายกนะครับเว้นแต่เมื่อรับรองสสแล้วสสจำนวนไม่น้อยกว่า1ใน10ของสสคือ50คนเห็นว่ามีมูลเหตุว่าคุณพิธาขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามที่จะเป็นสสได้และจะพัวพันไปถึงการเป็นนายกก็มีสิทธิเสนอเรื่องต่อประธานสภาอันนี้คือเรื่องที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่
ก็โอเคคุณจรัญก็พูดถูกพูดกว้างๆแกพูดกว้างๆ
ครับ
คือแกก็บอกว่าก็ถูกอย่างที่เราพูดกันนั่นแหละคือ ถึงแม้จะ ฟัน151เนี่ยเป็นสับสื่อนี่ก็ตลก คือการยื่นดำเนินคดีอาญามาตรา151เนี่ยมันรอ3ศาลนะขั้นที่1คุณต้องถามว่าอัยการจะสั่งฟ้องป่ะ
ครับ
กรณีธนาธรสั่งไม่ฟ้องมาแล้ว
แล้วก็ไปศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาโอหลายปีฮะ เพราะเป็นเรื่องเจตนาด้วย
ครับ
เป็นเรื่องเจตนาด้วยต้องดูว่าเจตนาคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณไม่มีสิทธิ์เอ้าผมจะไม่รู้เหรอ
ครับ
ก็ผมจะไม่รู้เหรอก็ศาลปกครองบอกว่ามันไม่ใช่หุ้นสื่อแล้วผมก็ ที่ผมก็ยื่นบัญชีทรัพย์สินด้วยความบริสุทธิ์ใจบอกว่ามันเป็นคำสั่งศาลผมเป็นผู้จัดการมรดก
ตอนสแกนมารอบที่มีการยื่นร้องเรื่องคุณสมบัติสื่อ30คนนั้นน่ะ
ผม
ก็ไม่มีชื่อพิธา
ก็ไม่เห็นมีใครมาจับผิด
ครับ
นั้นไอ้มาตรา151เนี่ยมัน
151เนี่ยเอาเข้าจริงเป็นผลดี
เอาผิดยากอยู่แล้ว
หมายถึงว่ายากคือกกต.ก็เลยวันมาแล้วอ่ะนั้นให้มันเป็นเรื่องศาลฎีกาซึ่ง
ทีนี้
แปลว่าคดีมันอาจจะจบตอนพิธาเป็นนายกครบสมัยแล้วก็ได้
คุณจรัญก็พูดถูกว่า คุณจรัญก็พูดถูกว่า เว้นแต่ว่าพอรับรองสสแล้ว สสฝ่ายค้านพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันประมาณ50คน1 ใน
ครับ
10เห็นว่าคุณพิธาขาดคุณสมบัติมีลักษณะต้องห้ามเป็นสสและพัวพันและจากพัวพันไปถึงนายการเป็นนายกด้วยก็มีสิทธิเสนอต่อประธานสภา ให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติแต่ถ้าไม่มีสสส่งเรื่องกกต.ก็มีอำนาจตรวจสอบเหมือนกันว่าจะวินิจฉัยส่งเรื่องศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่อะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องพอสมควรเป็นเรื่องของศาลก็ใช้เวลานานพอสมควร
อืม
แกก็ทำนองว่าคือคล้ายๆกับบอกว่า มันก็คือทำตามขั้นตอนก็คือพอกกต.ประกาศแล้วประธานสภาก็ นัดประชุมเลือกนายกเลือกประธานสภาก่อน
อืม
แล้วก็เลือกนายกถึงตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าคำร้องจะเป็นไงใครจะส่งเรื่องอะไรต่างๆหรือวินิจฉัยหรือเปล่า คือก็ผมก็มองแบบอันนี้แหละก็คือ
ครับ
คุณจรัญก็เหมือนกับว่าถ้ามันไม่มีใครค้านไม่มีอะไรต่างๆก็ คุณพิธาก็จะเป็นนายกไป
อืม
ใช่ป่ะ
นะครับ คือตอนนี้
มันยังไม่ทันอ่ะ
ผมว่าอุปสรรคเดียวที่คุณพิธาจะไม่ได้เป็นนายกนะ
เนี่ย แกก็บอกว่า
คือสวอย่างเดียว
แกว่าสมมติศาลรัฐธรรมนูญสั่งอยู่ปฏิบัติหน้าที่จะมีผลต่อแคนดิเดตนายกหรือไม่
อืม
ไม่ทราบศาลวินิจฉัยอย่างไรเพราะศาลสั่งให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่สส เขาไม่ได้ร้องเพิกถอนคุณสมบัติแคนดิเดตนายก เว้นแต่จะไปร้องด้วยเว้นแต่ผู้ร้องจะร้องด้วยซึ่งก็ไม่มีช่องทางให้ไป
อืม ครับ
<laughs> คือแกก็มองเหมือนผมนะว่ามันไม่มีช่องให้ร้องคัดค้านคุณสมบัติแคนดิเดตนายก
ครับ
ฮะ
ไม่มี
อืม
ไม่มี
อืม นะ
มี375คนเท่านั้นที่ไปโหวตกัน
ครับ
376คน
อืม
แต่ว่าแหมคุณจรัญนี่ต้องถามว่าถ้าเกิดแกเป็นตุลาการอยู่มีคนร้องเนี่ยแก
อยู่
ใช่
ว่าไง
ใช่บังเอิญคือเป็นอดีตตุลาการแล้วไง
แกจะว่าไง
<laughs> ก็จะถามคำถามเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวแกก็มีเดี๋ยวก็มีวิธีเดี๋ยวก็มีคนหาช่องให้เองแหละฮะ
อืมอืมนะฮะ
แต่ผมว่า151เนี่ยมันจบแล้วอยู่ที่กกต.แล้วกกต.จะโอ้ยกว่าผ่านอัยการตอนนี้ไปลุ้นที่376เถอะซึ่ง
ครับ ใช่
อนุทินยังกักโหวตนายกนี่
ต้องกดดันกกต.เปิดสภาเร็วๆ
อืมนะครับ
อนุทินยังกักโหวตนายกรอรับรองสสก่อน
อันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจ
แต่อนุทินคงไม่แปลกใจถ้าจะรวบรวมสสแล้วสัก50คนไปยื่น ตรวจสอบคุณสมบัติพิธานะ
คุณพิธา อืม
ว่าแต่ว่า อนุทินจะได้ครบ70ป่ะเนี่ยยังเหลือ23เนี่ยบอก
ให้70ไปก่อนเถอะสภาจะได้เปิด
เฮ้ย ผมบอกว่า
ไปสอยดีหลังเนาะ
ผมเชื่อผมเถอะ กกต.ต้องประกาศ390เขต380เขตขึ้นไป
อืม
ฮะ
แม้กกต.จะถูกลุม คือเขาก็ต้องทำให้ได้ภายใน 6ในเวลาเขาก็ต้อง
มันไม่ถูกลุมไม่ได้ยังไงเขาต้องทำให้ได้ใน 14 ใช่
60 วันใช่ป่ะ
ฮะ
อืม
เขาก็ต้องประกาศให้ครบ
ครับ
ถึงตอนนี้มันก็เดือนกว่าแล้ว
380เขตขึ้นไป เขาจะไม่ประกาศได้ไงนี่มันเดือนแล้วอ่ะ
ฮะ
อืมนะครับอ่ะ คุณอนุทินจบไปประมาณนั้นนะครับส่วนเรื่องของ รายชื่อนะครับผู้ที่ว่าที่สสที่ถูกนะฮะร้องเรียน
71 คน ก้าวไกล 7ภูมิใจไทย21เหรอหรือ23ไม่ใช่เหรอ
นะมีคำร้อง คือตอนนี้เลขมันยังไม่อัปเดตนะพี่มันมีทั้ง23 21เดี๋ยวขอเช็คให้มันนิ่งอีกสักที
เหรอ เพื่อไทย 20 ทำไมบางคนบอกเพื่อไทย17ดูทีแรก
ครับนะฮะ พลังประชารัฐ14นะฮะรวมไทยสร้างชาติ3ประชาธิปัตย์3ไทยสร้างไทย2เพื่อไทยรวมพลังนั้นมี2นะโดนร้องไป1นะฮะนี่ที่อุบลราชธานีใช่ไหมเขาได้สส 2 คน
แล้วทำไมรวมไทยสร้างชาติก็โดนน้อยจังอ่ะ
นั่นสิฮะ พรรคคนดีอะพี่
เอาเหรอ
คำร้องนี่
ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์แล้วน้อยมาก
40 กว่าคนใช่ไหมเขาได้30 หรือ 40
39มั้ง
ได้ประมาณแล้วก็ได้โดนไป3
ประมาณ เกือบ 10%
หรือว่าตกไปเยอะ
จริงๆจริงๆก็ก้าวไกลน้อยกว่าก้าวไกลนี่ 4% นึงไหม 3-4%
ใช่ถ้าโดนแค่7แล้วเนาะจากที่ได้ร้อยเท่าไหร่ร้อยถ้าเขต112 นะ
ฮะ ก็อาจจะมีไม่รู้รวมไทยสร้างชาติโดนน้อยอาจจะ ไม่รู้ว่ามีแรงสนับสนุนได้หรือเปล่า
ครับ นะครับ ชื่อที่น่าสนใจเราก็ได้อ่านไปแล้วล่ะนะครับอย่างชลบุรีเนี่ยมีก้าวไกล2คือชลบุรีเนี่ยโดนร้องโดนร้องไป
ก็งงอ่ะ ไปร้องอะไรอ่ะ
แต่โพลนี้เหมือนเมื่อวานใช่ไหม
3 เขต เหมือนกันเหมือนของเมื่อวานนี้ก็คือแต่เอาจริงนี่เราไม่ได้
ซึ่งกกต.ยังไม่ประกาศสักที
ใช่มันไม่ได้เป็นเอกสารทางการด้วยนะคือเราก็ยัง
คือผมก็อยากรู้ว่ากกต.
รายงานตามเอกสารที่ได้มา
จะทำอะไรประเด็นเนี่ยมันก็จะมีสองอย่างนะฮะคือ คล้ายๆกับว่า คุณจะไปประกาศผลรับรองก่อนแล้วคุณจะไปแบบ อ้างไปสอบสวนเขาทีหลัง หรือว่าคุณจะแขวนเขาเลยนะมันมีสองอย่าง
ถ้าแขวนเขาเลยนี่คือต้องเป็นใบเหลืองหรือใบส้ม
ใบน่าจะเรียกว่าใบส้มหรือว่าใบเหลืองก็คือสั่งเลือกตั้งใหม่
มี สั่งเลือกตั้งใหม่ก็คือต้องเสร็จก่อน2 เดือน
ไม่อาจจะคือถ้ามันเกิน380เขตมันก็ทำได้
ต้องเสร็จภายใน60 วัน
ครับ
ต้องรับรองให้ได้
มันมีประเด็นอย่างนี้ออกมาเพราะว่าหนึ่งในคนที่โดนร้องเนี่ยนะครับของก้าวไกลเนี่ยคือทางหมออ๋องนะฮะสัตวแพทย์ปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับพิษณุโลกเขต1อันนี้เป็นอดีตสสแต่ตอนอนาคตใหม่แล้วตอนนั้นก็ล้มยักษ์อย่างหมอว่าลงได้ใช่ไหม นะครับคือหนึ่งในคนที่โดนคำร้องเนี่ยคือทางคุณปฏิพัฒน์เนี่ยนะฮะคุณหมออ๋องเนี่ยนะครับว่าที่สสก้าวไกลเขต1พิษณุโลกก็บอกว่าสำหรับเรื่องนี้จากการดูจากเพจของกกต.กลางมีการยืนยันออกมาว่า เป็นเอกสารเท็จ ซึ่งตนได้มีการเช็คไปยังกกต.จังหวัดพิษณุโลกแล้ว คุณปฏิพัฒน์กล่าวต่อว่าซึ่งทางกกต.พิษณุโลกฝ่ายสอบสวนแจ้งว่าไม่มีคำร้องคัดค้านใดๆออกมาแสดงให้เห็นว่าเรื่องนี้ยังไม่มีความชัดเจนซึ่งตนเองก็ไม่แน่ใจว่าในส่วนกระบวนการร้องเรียนว่ามีการร้องเรียนหรือไม่เพราะผู้ร้องจะต้องมีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่เขตหรือว่ามีผู้สมัครคนอื่นเนี่ยไปร้องแต่ทางกกต.พิษณุโลกยืนยันว่ายังไม่มีแต่ก็ยังไม่ยืนยันว่าจะมีการร้องไปที่กกต.กลางโดยตรงหรือไม่ นะครับ
ก็ใช่ไงก็คือ หมออ๋องนี่เขาก็เช็คแล้วเขาบอกเอ๊ะ
เช็คจังหวัดอ่ะจังหวัดบอกไม่รู้เรื่อง
มันก็ตกไปหมดแล้วอะ
ไม่มี
จังหวัดบอกไม่มีแต่กกต.กลาง
ใช่ป่ะ บอกว่าหาว่า ใส่ร้ายหาเสียงใส่ร้ายก็ไม่มี
ครับ
อะไรเงี้ยใช่ไหมคือ แล้วก็ อีกคนก็เหมือนกันคุณพงษ์มนูทองหนักอันนี้ก็รวมไทยสร้างชาตินะ
ครับครับ
ก็บอกว่า ผมโดนร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องป้ายแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็คิดว่าเอ๊ะก็5 เขตมันก็น่าจะหมดผ่านการรับรองหมดนะเพราะไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรคือพวกนี้เขาก็ถามกกต.จังหวัด
คือพูดง่ายๆว่า คู่แข่งเขาไม่ติดใจกันใน5 เขตพิโลก
ใช่แต่งงว่าใครติดใจ
แต่มันไปงงว่ามันไปโผล่อะไรที่นู่น
งงว่าใครมาติดใจเรา
มันมีคำร้องมันมีคำร้อง
แต่ครับนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าเอกสารนั้นตกลงยังไงผมไม่เป็นทางการเราก็ไม่กล้าพูดได้เต็มปาก
ทั้งสองฝ่าย แต่สสรวมไทยสร้างชาติเขาบอกว่าน่าจะจริง
ไม่กล้าพูดเต็มปาก อ๋อว่าน่าจะเป็นเอกสารจริง
ผมก็เชื่อว่าน่าจะจริง
น่าจริงแหละมันโอ้โหมาทำเป็นอย่างนั้น
โอ้มาเป็นทางการอย่างนั้นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นคือบางทีคนในกกตทนกกตไม่ไหวอะช้าเกิน
และนักข่าวเขาแจกจ่ายกันหมด แจกเลย
แจกเลย
<laughs> ถ่ายรูปส่งไลน์ไปเลยนะฮะง่ายดีก็อย่างที่เห็นก็ ส่วนถ้าเกิดว่านะฮะตอนนี้สภานะครับเตรียมพร้อมรับสสชุดใหม่ นะครับพอมีการเปิดสภาปุ๊บต้องเลือกตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งก็จะเป็นประธานรัฐสภาด้วยโดยตำแหน่งเนี่ยนะฮะผู้ที่อาวุโสสุดจะต้องขึ้นนั่งบัลลังก์เป็นประธาน
ตกลงเฉลยแล้ว
เฉลยแล้วว่าเป็นใครเราเดามาตั้งนาน
ฮะ
นะครับเป็นพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอิน นะ
89 ปี
89 ปีนะครับสสบัญชีรายชื่อลำดับที่1พรรคเพื่อไทย
ฮะ สภาเขาทำงานเร็วฮะ
เขารู้อยู่แล้วว่าใครอายุเท่าไหร่
จริงๆกกตทำงานช้า
เขารู้อยู่แล้วว่าใครอายุเท่าไหร่
สภาก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
ครับ
สภาเขาก็เตรียมทุกอย่างไว้แล้วรวมทั้งเตรียมขั้นตอนพิธีการวิธีการให้กับแล้วก็ติวให้กับพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอิน
ครับ อ๋อเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
มีการบรีฟว่า
ว่าการขึ้นเป็นประธานชั่วคราวต้องทำอะไร
ทำอะไรบ้าง
มีมาตราไหนที่เกี่ยวข้องมีระเบียบข้อบังคับใดที่เกี่ยวข้องยังไงเข้าไปบรีฟหมดแล้ว
วันนี้ นี่หลายหน่วยงานนี่ทำงานแบบไม่บูรณาการนะเนี่ยไม่รอกกต. <laughs> คือไม่ทำพร้อมกันไม่ไปด้วยกันเลยอ่ะ <laughs> นะฮะ เดี๋ยวก็รอดูนะฮะถ้ามันมีข่าวมาอย่างเงี้ยมันเป็นข่าวที่ทำให้ประชาชนรู้สึกใจชื้นไงว่าเฮ้ยถ้า สภาเขาขยับเนี่ย นะฮะเจ้าหน้าที่สภาขยับเนี่ยแสดงว่าได้สัญญาณมาแล้ว นะครับว่าอาจจะต้องเตรียม
ไม่มันตามรัฐธรรมนูญมันก็ต้องมีสัญญาณอยู่แล้ว
มันจะ60 วันแล้ว
ใช่มันจะ60 วันแล้ว
ครับ จริงๆก็อาจจะเตรียมไว้นานแล้วนะเพราะเขาคิดว่าจะมีการรับรองเร็วกว่านี้
คือเขาอาจจะช้าแล้วนะแต่กกตช้ากว่าแค่นั้นเอง
ครับ ครับนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราพักกันอีกครั้งหนึ่งนะในช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับใน Wake Up Thailand นะ